ใครมันคิดค้นระบบเศษผ้านี่วะอ๋อแบ่งได้โอ้แบ่งได้แบ่งได้โอเค
เสียบปลาหรือเปล่าปลาไหนวะ มาปลามันนอนหมดแล้ววะ
มันต้องคราฟยังไงนะผมลืมละเอาช่างมันแล้วกัน
โอ้ยได้ปลามาแดกโอ้เราไม่ต้องไปต้องหาอาหารไกลเลยตรงนี้นี่บ่อน้ำจบเลย
พี่มากินอาหารไปนอนไหมโอ้นอนไม่ได้เพิ่งหัวค่ำ
อ่ะพี่กินแล้ว ทำไมเลื่อนไม่ขึ้นวะอ๋อมันขึ้นแต่มันขึ้นนิดเดียว
นั่นแหละพี่มันเป็นอาหารหาง่ายมันเลยขึ้นนิดเดียวไง
พวกขี้งก
<chuckles> การเก็บหินแล้วเดินกลับหลัง
วิธีเก็บหินแบบเสียดายหินเนี่ยอยากได้อะ
<chuckles> แมจิกแม <laughs> magic เนี่ยวางก้อนหินไว้เยอะๆอะไรเงี้ยเฮ้ยเรามีกองไฟใหญ่ทำไมเราไม่จุดวะนี่
อยากได้ มันน่าจะมาตอนที่เราไม่อยู่พี่ไอเนี่ยตัวที่พี่เอาไปเมื่อกี้
ใช่ไหม
ไอตัวนั่นแหละไอตัวที่มันหนีนั่นแหละ
โอ้ยิงนกตายโอ้ยกระดูกเต็มตัวเลยวางหน่อยแล้วกันพี่เอากระดูกมาวางตรงนี้ได้นะพี่เฮ้ยอย่าจิ้มอย่าจิ้มอย่าจิ้มมั่วมันแตก
จิ้มอู้หนาวหนาวแต่ไม่หนาวมีแคมป์ไฟนะใช่ไหม
ใช่มีแค่ไฟใหญ่ไงพี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียงลมบัก
ไปพี่นอนดีกว่าน่าจะนอนได้แล้วมั้งนี่
ยังเหลืออีกตั้งเยอะ
ใช่ไหมพี่ดูแล้วเหรอ
ดูแล้ว
นี่ไงต้นไม้ต้นใหญ่เรายังไม่ได้เอาหินมาอ้อมต้นไม้ที่เราอยู่ปัจจุบันเลยนะพี่ เราต้องเอาหินมาอ้อมนะนี่
มีไม้ติ๊กเปล่า
มี ไม่มีอะพี่มันหายากแล้วตอนนี้ของแรของแร
โอ้กับดักเต็มบ้านหมดเลยคือเหยียบเองอยู่ในตอนนี้
นี่ไงพวกเป็นพวกช่อมะลิอะไรพวกนี้เราเอาไปกินได้
เหรอ
นี่พี่มาดูพี่มาดูว่านหางจระเข้พี่นี่ว่านตรงนี้ว่านตรงนี้พี่เห็นไหมนี่มันจะขึ้นอย่างนี้พี่
อ๋อ
แล้วก็เก็บไปแล้วก็เอาไปปรุงอะไรเงี้ยมันได้ไม่ใช่ได้นี่ไงที่ผมปรุงแล้วพี่ลองกินดูสิไอ้ที่มาอยู่ในนี่มันจะขึ้นเยอะไหมขึ้นเยอะไหม
ขึ้นอยู่โอ้ขึ้นเต็มหลอดเลยพี่โอ้
เดี๋ยวผมปรุงต่อแล้วกันเดี๋ยวไปตักน้ำเหมือน
ดีจังพี่ก็ใส่ได้นะนี่ใส่ไฟก่อนเอา
ใช่ไหม โอเคผมตักน้ำมาละ
มันมีอีกตัวหนึ่งแล้วพี่เอามาโดนอีกตัวแล้วนี่ไง
ไหนอะ เอามาดูตอนไหนวะ
เอาไม่รู้เอา what อยู่ดีๆก็มาหาเราเยี่ยมไปเลยอาหาร
มาแบบที่ไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นก็ไปแบบไม่รู้ตัวแล้วกัน
โอ้พี่มันไหม้แบบนี้เลยมาดูอ้าว
โอ้ย
โง่อีกแล้วพี่โง่อีกแล้ว
พี่
เฮ้ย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 ได้นะเฮ้ยจิ้มก็ไม่ได้อะจนกว่ามันจะไหม้หมดอ่ะพี่เอาพี่จะเอาไปตรงนั้นเหรอ
โอเคเราถึงเวลาย้ายพอดี ปล่อยมันไหม้ไปแล้วกันโอเคพี่มืดพอดีไปเราขึ้นไปนอนที่บ้านดีกว่า
มันมาแล้วพี่
ไหนอะ
มาแล้วมันมาแล้วมันไปหาพี่แล้วนู่นแล้วมันก็วิ่งใส่กับดักเอาโง
อ๋อ โอ่เค
โง่อีกแล้วโง่
ยัง
มันพยายามทำลายที่ทำอาหารเราอะพี่
ช่วยด้วยมันจะเอา
ได้ไหมพี่ก่อกองไฟ
ของผมเฮ้ยกี่ตัวเนี่ยพี่มันไม่ใช่แค่ตัวเดียวแล้วนะ
โอ้ยเยอะเยอะเอาเหรอเอาเหรอ
โอ้ยโอ้ยโลกหลบโลกหลบ
พี่ใช้อยู่พี่ใช้อยู่พี่ใช้อยู่พี่ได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 ้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาดิ
โอ้โหเกือบตาย
เกือบตาย
พี่ไม่น่าไปทำกองไฟมันพังเลยพี่
กองไฟพังปุ๊บมาปั๊บเลยอะ
นั่นแหละมันน่าจะกลัวกองไฟพี่เอ้ยเสร็จแล้วมึงเสร็จกูละ
พี่มันมีจอโปรเจคเตอร์มาด้วยพี่
เดี๋ยวนะมึงไม่ควรจะเล่นอย่างนั้นนะเพื่อน
อ๋อมันกลัวไฟมันกลัวไฟเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่ง
อ๋อเฮ้ยมันไปเอาอาหารเรา
มันวิ่งไปกับดัก เอาอาหารลงบ้านป้ามึงพี่ต้องไปหาไม้ติ๊ก
นี่ไงสตันพี่สตันแล้ว
ไม้ติ๊กอันเดียวแล้วพี่ก็ทำการ
พี่ไปเอา โอเคเยี่ยมไปเลยมันวิ่งเร็วมากพี่กับดักแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย
โอเค พี่กำลังหาไม้สติ๊กเพื่อเอาไปอันนี้แล้วพี่ก็จะไปละอ๋อพี่มันมาเรื่อยๆเลยพี่
วิ่งเร็วมาก ผมบอกแล้วเอาไม้ stick ไม้ stick เรา
ทุกคนตอนนี้ปีศาจมาเรื่อยๆเลย นี่ไงโง่โง่โง่ซ่อม
พี่เอาไม้ stick พี่หลังเข้าหลังเข้ามันโอ้มันมากินเพื่อนมันน่ะ เฮ้ยมันตัวหาอะไรเนี่ย
นี่แหละตัวขาวไอ้พี่อ้าว
อ๋อโอเคโอเค
โอเคโอเค
พี่อย่าเก็บลูกธนูผมนะผมขอ
เอาโถ่เอ้ยไม่ทัน
เอามันไปเผาเราจะได้ทำเกาะกระดูก
ไม่แล้วพี่นั่นเฮ้เฮ้เฮ้อะไรนะเอาเดินไปชนกับดักนี่มันฉลาดว่ะ
ฉลาด
ว้าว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 มาสิไปมึง <laughs> โอ้ยมีหลายตัวมากพี่มันเยอะมากเฮ้ยกับดักหินใครวะนั่นน่ะ
มัน พวกนี้อ่ะพี่มันเร็วพี่แต่มันไม่
นู่นนู่นนู่นพี่เห็นไหมเห็นไหมองลงองลงมาแล้วกูนึกว่ากระสือโอ้ยคนเยอะมากตรงเนี้ยนี่ดูทำแหละก่อนแล้วกัน
มันเกาะ ไหนพี่อยู่มุมไหน
นู่นไงทางกับดักเราเออนั่นแหละนั่นแหละมุมนั่นแหละ ไม่เห็นมีเหรอไม่มีเหรอ
เล่นมันหน่อยไหนพี่ถ้าเกิดลูกมันมาบอสมันก็อาจจะมาตามนะนั่นแหละที่ผมกลัวตอนนี้เพราะฉะนั้นมีอะไรก็รีบๆทำ
ตอนนี้มันไม่มีไม้สติ๊กเลย
พี่เราต้องทำกองไฟใหญ่2กองเลยนะพี่
พี่ได้ยินเสียง
อย่านะ พี่ต้องแยกราษฎรไว้หนึ่งสักหนึ่งตัวสองตัวพี่
แยกอยู่นี่ไง
อ้าวกูปาเล่นเฉยเลย
เอาโอ้
โอ้
พี่โง่อีกแล้วพี่โง่โง่มากๆเอาพี่สร้างไว้เลยเดี๋ยวพี่ไปตัดไม้ให้
พี่อย่าลืมเอาแท่งทอชมาด้วยเยอะๆเลยเอาได้ไงล่ะ
ถ้ามันมาเราระเบิดเลยนะพี่นะ
ผมได้ยินเสียงกับดักทำงาน เฮ้ย เสียงอะไร พี่เสียงอะไรวะ
ไม้ครบแล้วไม้ครบแล้วเอาตรงไหน
ไม้ stick ไม้ stick เราต้องการไม้ stick ที่เดิมที่เดิม
พี่ก็มีพี่มีไม้สติ๊ก
หายแล้วพี่รู้สึกสยองขวัญจากด้านหลัง
หยองมากโอเคไม้ครบหมดละเหลือไม้ใหญ่ กับใบไม้
ไม้ใหญ่โอเคโอเคโอเค
จุดเลยพี่เก็บเอากระดูก
จุดแล้วจุดแล้ว พี่คราวหลังจะทำกิจกรรมอะไรให้ไปห่างๆไอ้จากไอ้กองไฟใหญ่หน่อยนะ
ไม่พี่บอกว่าชำแหละพี่ก็เลยชำแหละ
ซ่อมมันต้องซ่อมด่วนๆเลยนะพี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ด้านตรงนี้อีกดีที่เราทำกับดักไหมเราจะได้รู้ว่ามาจากทางไหนอะไรเงี้ยไม่งั้นความชิบหายมาเยือนแน่
อะไรปะเดี๋ยวพี่ออกไปหาไม้ติ๊กก่อนนี่ไงได้ละ
ไม่ติ๊กไม่มี
ไม้ติ๊กขาดแคลนมากตอนนี้โอเคเรียบร้อยพี่นอนดีกว่าบางเดี๋ยวมันจะมาอีกเยอะๆ
โอเคโอเคโอเคผมย่างทำอาหารไปแล้วโอเคไปพี่ไปขึ้นไปนอนดีกว่า
โอ้
โอ้โหน่ากลัว
เกือบไปแล้วเมื่อกี้กรีดลั่นบ้านเลย
พี่ต้องทำเกาะไอ้กระดูกอะพี่ทำเป็นอยู่ใช่ไหม
กินขาโชว์หน่อยครับกินแล้วไปกินขาโชว์แล้วเมื่อกี้พี่นอนละ
เศษผ้าเหมือนจะไม่พออีกแล้วเศษผ้านี่
พี่นอนแล้วนะ
แต่โอ้เกือบ
คืนนี้มันหนักหน่วงมากพี่
<laughs> เสียงกรีดลั่นเลย
กรีดลั่นบ้านเลยอ่ะ
กดซีก่อนพี่กดซีก่อนเดี๋ยวเพิ่งลงไป
พี่กดแล้วกดแล้ว
เราต้องกดทุกครั้งอะ
ชำแหละ
โอเค
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
พี่ เอากระดูกไป
อ้าว
ฮะ
พี่โดนอะไรวะอ๋อพี่โดนกับดักหิน
โอ้เจ็บหนักไหม
หนักมากพี่มาตัดไม้ติ๊กอยู่ดีๆพี่นึกว่ากับดักหินมันจะทำงานแบบอื่นเดี๋ยวต้องทำที่กั้นบ่อน้ำไว้อะพี่
แล้วทำไมมันอันตรายจังวะ ทำกับดักกั้นมาเลย
ไม่เอาอันนี้ดีกว่าหินง่ายสุดหินตรงนี้เริ่มจากตรงนี้เลย
ไอ้สมุนไพรส้มๆมาอย่าไปกินนะพี่
เอามาต้มได้อะ
มันจะติดพิษพี่
อ๋อเหรอ
มีพิษมันมีพิษมันมีพิษ ต้องใช้คำยาวๆหน่อยโอ้ยเกือบลงตัวเองกับดักตัวเองนี่มันอันตรายจริงๆพี่ทำอะไรโอ้บ่อน้ำ
โอเคเรียบร้อย
ใช้หินเท่าไหร่พี่
กันบ่อน้ำแล้วก็กันไอ้พวกนั้นเข้ามาด้วยชักจะเหิมเกริมขึ้นไปใหญ่ละพี่เห็นราษฎรมาไหมมันกำลังเดินมาหาเราเห็นไหมโดนกับดักเรียบร้อยตายโง่
อ้าว มันต้องใช้หนังหมูป่าพี่ต้องไปล่าหนังหมูป่านะ
สวย ล่าหนังหมูป่า
ต้องใช้หนังหมูป่า1เชือก1 ผ้า1 พี่แต่ถ้าเก็บกระเป๋าหินเล็กอ่ะก็จะเป็นโอเคหนังหมูป่านั่นแหละพี่ขอผ้าหน่อย2นี่ราษฎรอีกแล้วราษฎรเขาทำอะไรนะ
กินคนก่อน ราษฎรเขามาวิ่งเล่นไงวิ่งแบบพี่ตูน
พี่ขอผ้าหน่อยพี่ขอผ้าหน่อย
มาผ้าอ่ะตอนนี้ราษฎรเขากำลังพยายามที่จะมาประท้วง
นั่นแหละพี่พอดีเลย เธอประท้วงฉันไม่ได้หรอกโอเคพี่ทำเกาะกระดูกไว้ให้เต็มตัวเลยเหมือนผมมาเห็นไหมตอนเนี้ยพี่ดูผมดิ
ถึกไหม
ไม่ถึกอยู่นะตีแบบตีถึงทีไม่เข้าเลยบางครั้งอ่ะด้วยเอ้ยตรงนี้มันมีบ่อน้ำเล็กๆอันนี้นี่หว่าใกล้ๆเครื่องบินเราตก
อุ้ย
เออมันอยู่ใกล้ยังวะ
ตอนนี้อารยธรรมเราเฟื่องฟูมากเลยครับ
เฮ้ยพี่เชือก1เท่ากับผ้าเท่ากับ7ชิ้นเชือก1เท่ากับผ้า7ชิ้นโอ้เส้นทางเอาลืมไปว่าตัวเองก็ไม่มีเชือกด้วย <laughs> พี่เอาเชือกมาย่อยได้ไหมเอาขอเชือกหน่อย
ย่อยได้อะ
ใช่มันเอามาย่อยได้ขอเชือกหน่อยครับ
เฮ้ยแมงมุมพี่จัดการแมงมุมก่อน
ได้ติดพิษไหมมันได้ถุงพิษไหมถ้าเกิดได้ถุงพิษเอามาทำเป็นธนูพิษได้เลยนะนี่พี่ครับ
ไม่ได้เลย พี่ต้องย่อยเชือกยังไง
ขอเชือกหน่อยยังไงปุ๊บวางปั๊บอ้าวมันไม่ได้มันต้องกดตัวไหนวะ
ได้เชือกยังพี่ได้เชือกยัง
เฮ้ยมัน ได้แล้วแต่ทำไมมันย่อยไม่ได้วะหรือว่าสูตรคราฟมันเก่าเกินไปสำหรับเวอร์ชันเก่างั้นเหรอ
น่าจะเป็นงั้นนะเขาอัปเดตมาใหม่แล้วนะพี่โอ้ยพี่ต้องกินขาคนนานๆทีราษฎรถึงจะมาทุกคนใครอยากดูฉากตื่นเต้นก็รอราษฎรมานะครับ
กระเป๋าว่ามัน รอราษฎรเขากำลังนี่อยู่
กำลังหาพลพรรคพรรคพวกมา
มีกระเป๋าห่อ มีอย่างอื่นไหม
มาแล้วพี่มาแล้วได้ยินเสียงแล้ว
อะไรโอ้นี่ไงอีราษฎรนะโอเคพี่ผมจะเผานะ damage ครั้งเดียวพี่
ไหนเอาดิ
เอาละอีตัวผู้หญิงนี่เลยจุดนี่เผาแล้วพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยมาแล้วไปงี้มึง
ฟัน เฮ้ยพี่หลัง
อ้าวอ้าว
พี่ผมโดน damage 2เลยพี่จัดการ
ดาเมจสองเอ้ยเอ้ยเอาเหรอ
ฟันเลยไม่ต้อง
ฟันไม่ได้ ได้แล้ว
นี่ไงผม stun 1ตัวพี่ผม
โอ้ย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 พี่เจ็บปวดทรมานแสบเออแสบโอ้มันก็ฟันพี่กลับให้มันไปโดนกับดักสัว
stun ไว้อยู่ โอ้ ตัวนึงพี่อ้าว
โดนกับดักสองคนเลย
double กับดักนั่นเหรอ